ยทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ 22,250 บาทนะครับ แล้วก็ขายออกที่บาทละ 22,350 บาท ส่วนทองรูปพรรณนะครับ รับซื้อที่บาทละ 21,921 บาท 36 สตางค์แล้วขายออกที่บาทละ 22,750 บาทนะครับ ส่วนทิศทางในสัปดาห์นี้และวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราไปฟังการวิเคราะห์จากคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับ สวัสดีครับคุณพวรรณครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุทธิพันธ์ค่ะ
ครับทิศทางราคาทองคำในวันนี้และสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรครับคุณพวรรณครับ
ค่ะ เราประเมินว่าทางทองคำของสัปดาห์นี้กับสัปดาห์ที่แล้วคงไม่ต่างกันเท่าไหร่ ก็ยังคงเป็น sideway อยู่นะคะ กรอบแนวรับเราประเมินไว้อยู่ที่ low ของสัปดาห์ที่แล้วคือ 1,555 ถ้ามี error มีหลุดลงมาก็มีโอกาสที่จะได้เห็น 1,530 แต่แนวต้านเราประเมินไว้ที่ 1,585 ซึ่งเป็นต้านผ่านขึ้นไปค่อนข้างยาก แต่ถ้าสามารถเบรกขึ้นไปได้ก็ 1,596 เป็นสองจุดที่มองนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ประเมินว่ามันจะบางข่าวซึ่งมีโอกาสที่จะผลักดันให้ทองคำเนี่ยสามารถปรับขึ้นไปได้ อย่างในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีสองข่าวซึ่งทางฝั่งอเมริกาค่อนข้างสำคัญคือวันอังคารเนี่ยนะคะ
ครับ
จะมีตัวเลขของดุลงบประมาณการคลังของสหรัฐ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราประเมินว่า สหรัฐขาดดุลค่อนข้างเยอะมีโอกาสจะทำให้ราคาเนี่ยสามารถดิดขึ้นไปไฮได้นะคะสำหรับวันอาทิตย์
ครับ
โทษค่ะสำหรับวันอังคาร ส่วนสำหรับวันพฤหัสก็จะมีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งตอนนี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์จะมีข่าวย่อยๆๆซึ่งเราก็ประเมินว่าอาจจะส่งผลกับทองคำได้ไม่มากนะคะ
ครับ
มีข่าวทางที่ยุโรปอเมริกานี่เป็นหลักอะค่ะ
ครับฝั่งซียุโรปนี่มีอะไรต้องติดตามไหมครับต้องจับตาไหมครับ
ส่วนใหญ่ข่าวทางซีกยุโรปเนี่ยตั้งแต่มี 2-3 อาทิตย์เนี่ยแทบจะไม่ได้มีผลกับทองคำเลย
อือฮึครับ
ค่ะ ทุกวันจะมีข่าวย่อยๆๆๆไม่ว่าจะเป็นการประมูลพันธบัตรมียอด ค้าปลีกยอด ตัวเลขสต็อกคงคลังอะไรพวกนี้มีหมดเลยทั้งอาทิตย์อะค่ะ แต่ประเมินคือ ความสัมพันธ์ของเงินยูโรกับทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแปลกมากสวนทางกันค่ะ อยู่ที่-5 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายูโร จะแข็งหรือจะอ่อนเนี่ยจะมีความ พันกับทองคำน้อยมากอะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราประเมินว่าน่าจะจับตามองซึ่งทางซีกอเมริกาซะเป็นหลักอะค่ะ
ก็คงจับตามองที่ค่าเงินดอลลาร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินดอลลาร์มีความสัมพันธ์กับทองคำเนี่ยถึง .638 ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ
โอ้ นะครับหมายความว่าตรงนี้หมายความว่าไงครับถ้าค่าเงินแข็ง
หมายความว่าดอลลาร์แข็งทองจะขึ้นถ้าดอลลาร์อ่อนทองจะลงค่ะ
นะครับถึง 0.638
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เยอะใช่ไหมฮะ
ค่อนข้างเยอะค่ะ ใช่ค่ะปกติแล้วดอลลาร์กับทองคำเนี่ยมันจะสวนทางกันแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามันไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนที่จะแนะนำนักลงทุนในวันนี้และสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรครับคุณประวันครับ
เหมือนเดิมเลยค่ะย่อซื้อแล้วก็ขึ้นก็ขายค่ะจุดที่น่าจะทยอยขายก็คือจุด1585 1590 1596 3จุดนี้น่าจะมีโอกาสที่จะ ถ้าเบรก85ขึ้นไปได้ก็น่าจะเห็น990หรือว่า96 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
SPDR ขายทยอยขายมาตลอดแม้กระทั่งศุกร์ที่ผ่านมาก็ขายมาอีก 2-3 ตันซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่ทองคำมีความน่าสนใจน้อยกว่า
ครับ
ตลาด ทุนเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะ liquidate ทองคำออกมาเพื่อไปลงทุนในตลาดทุนกันสักพัก ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ประเมินว่า ทุกครั้งที่ทองคำย่อเราสามารถเห็นได้ว่ามันไม่หลุดเลย 1,660 1,665 1,000โทษค่ะ 1,500 1,565 1,560แล้วก็ 1,555 3จุดนี้น่าจะทยอยรับขึ้นมาแล้วก็ทุกครั้งที่ดีดให้ปล่อยค่ะเพราะว่าถือไว้ก็ย่อลงมาใหม่
1,500 ครับ ครับ ครับ
มันยังเป็นไซด์เวย์อยู่เราก็ยังประเมินว่าจนกว่าจะเห็นทิศทางที่จะชัดเจนว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นขาลงถึงจะปรับกลยุทธ์ในการลงทุนได้ค่ะ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณพวันครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอาละครับเราไปดูราคาสินค้าเกษตรนะครับคุณพรชนกวงแหวนจากตลาดไทยครับสวัสดีครับคุณพรชนกครับ
สวัสดีค่ะ